นี่เป็นคณะยอดฮิตที่ใครหลายๆคนฝันว่าในอนาคตจะมีอาชีพเหล่านี้นะคะแต่ถ้าหากให้นึกว่าแล้วคณะไหนล่ะคะที่เป็นคณะที่ไม่ค่อยมีใครที่จะอยากสมัครเรียนแทบจะนึกกันไม่ออก ถ้าพูดมาแล้วอาจจะขัดแย้งกับภาพลักษณ์ของสังคมไทยเมืองไทยที่เป็นเมืองเกษตรกรรมนั่นคือคณะเกษตรศาสตร์ค่ะ รองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดเผยว่าผลการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะนักเรียนเลือกเรียนในสาขาการเกษตรน้อยลงจนน่าเป็นห่วงค่ะทั้งที่ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมและการเกษตรก็ถือได้ว่าเป็นทางรอดของประเทศไทยนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เท่านั้นค่ะแต่ในคณะและสาขานี้ในมหาวิทยาลัยอื่นๆก็มีผู้เลือกน้อยลงเช่นเดียวกันทำให้เมื่อมีคนเลิกเรียนในด้านการเกษตรน้อยลงหรือหากเลือกเรียนก็เลือกเรียนเป็นอันดับท้ายๆเพราะมีคะแนนต่ำนะคะบางคนก็ขอให้แอดมิชชั่นติดเท่านั้นหรือแม้แต่บางคนก็ไปสอบใหม่ไปเรียนที่อื่นไม่ได้ตั้งใจเรียนสาขาเกษตรจริงๆซึ่งหากยังผลิตบัณฑิตออกไปพัฒนาการเกษตรของไทยน้อยลงก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาด้านการเกษตรเพราะประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศพัฒนาการเกษตรไปมากนะคะ ดังนั้นมหาวิทยาลัยต่างๆควรมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและส่งเสริมให้เด็กหันมาเรียนสาขาที่เป็นความต้องการของประเทศมากขึ้นเช่นสาขาด้านการเกษตรหรือเร่งผลิตครูที่มีคุณภาพไม่ใช่เน้นแต่คณะยอดนิยมอาทิแพทยศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์เท่านั้นเพราะคณะเหล่านี้มีคนเรียนอยู่จำนวนมากแล้วนะคะ และหากดูจำนวนผู้สมัครสอบเฉพาะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปี 2555 คณะเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะคะก็พบว่ามีผู้สมัคร 1,624 คน คณะเกษตรศาสตร์อันดับ 1 472 คนค่ะอันดับ 2 467 คนอันดับ 3 343 คนและเลือกเป็นอันดับที่ 4 จำนวน 342 คนนะคะ ส่วนที่วิทยาเขตกำแพงแสนมีผู้สมัคร 1,211 คนค่ะเลือกเป็นอันดับ 1 256 คนอันดับ 2 301 คนอันดับ 3 320 คนและอันดับ 4 จำนวน 334 คนนะคะ ขณะที่เมื่อเปรียบเทียบจำนวนผู้สมัครคณะเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนในปี 2555 นี้มีผู้สมัคร 1,624 คนค่ะส่วนในปี 2554 มีผู้สมัคร 1,975 คนส่วนในปี 2553 มีผู้สมัคร 1,152 คนค่ะ
และตอนนี้รองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็อยู่กับเราแล้วนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
อาจารย์คะต้องถามก่อนว่าตอนนี้เนี่ยการผลิตบัณฑิตในภาคการเกษตรเนี่ยลดลงขนาดไหนคะ
ครับ จำนวนรับเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่ลดลง
ค่ะ
แต่จำนวนอย่างที่ผม ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จำนวนผู้ สมัครเนี่ย ถ้าเทียบกับสาขาทางด้านสังคมศาสตร์อื่นๆสังคมศาสตร์หมายถึง
ค่ะ
ศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์มนุษยศาสตร์อะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะน้อยกว่ากันเยอะไม่ใช่เพิ่งน้อยปีนี้
น้อยมานานแล้วอะ
น้อยมานานพอสมควร
ค่ะ
ที่ผม พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะ ร่วมกันคิดว่าคงไม่ใช่แต่ละมหาวิทยาลัยอย่างเดียว
ค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นรัฐบาลควรจะต้องมีนโยบาย
ค่ะ นี่แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยคนที่เป็นนักวิชาการภาคการเกษตรนักวิจัยด้านการเกษตรคนที่มีเทคโนโลยีในการที่จะพัฒนาด้านการเกษตรของไทยเนี่ยขาดแคลนมานานแล้วถูกต้องไหมคะ
ครับ ผมคิดว่าขาดแคลนนะคือต้องดู ที่ผมให้สัมภาษณ์ไปก็คือว่าคนสมัครเนี่ยอย่างของคณะเกษตรที่เมื่อกี้มีตัวเลขขึ้นมานี่นะครับก็ตกประมาณ1
ค่ะ
ต่อ 5ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ1
ค่ะ
ต่อ
ค่ะ
5มีผู้สมัคร5นะฮะ
ค่ะ
คัดไว้1ในขณะที่ยอดนิยมอย่างปีนี้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็คือคณะ
ค่ะ
ศึกษาศาสตร์
ค่ะ
1 ต่อ 19
อื
ค่ะ
ม
1 ต่อ 19 นะครับคณะมนุษยศาสตร์ซึ่งก็
ค่ะ
สอนด้านภาษาเนี่ยนะครับก็ 1 ต่อ
ค่ะ
14 คณะมนุษยศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นคะแนนสูงสุดอะคะแนนสอบเข้าก็ประมาณ
ค่ะ
80 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับทุกปีก็ค่อนข้างจะสูง ผมเปรียบเทียบ ให้ดูอย่างนี้ก็คือ เราเนี่ยนะผมพูดภาพรวมของประเทศก็คือว่าทางรอดของประเทศเราเนี่ยที่ยอมรับกันแล้วว่าคงจะต้องเน้นไปทางการเกษตร
เกษตร
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าการจัดการต้องดีกว่านี้คือหมายความว่าเราคงไม่ขายข้าวเป็นกระสอบมั้ง
ค่ะ
มันน่าจะขายเป็นกิโล
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีการแพ็กเกจจิ้งให้ดีอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็น่าห่วงว่าถ้าคนที่ สนใจทางด้านการเกษตรเนี่ยน้อย
ค่ะ
ความหมายมันคืออะไรต้องนี่ยังไม่ได้เช็คคนที่จบนะ
ค่ะ
จบคณะเกษตรศาสตร์เนี่ยจบสาขาเกษตรศาสตร์ทำงานอะไร ได้ไปทำงานเป็นเกษตรกรเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นี่ยังไม่ได้เช็คเลยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าก็น่าตกใจถ้าเช็คตัวเลขนี้
อืม
บังเอิญมันติดตามค่อนข้างจะยากเพราะเวลา
ค่ะ
จบออกไปแล้วเวลาเรา follow นะฮะติดตามมัน
ค่ะ
ได้ไม่ค่อยครบนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็รัฐบาลน่าจะลองดูตัวเลขตรงนี้ ทางรอดของเราเนี่ยถ้า เรายอมรับว่าเป็นเกษตรการเกษตร แต่การศึกษาไม่ได้เน้นหรือไม่มีนโยบาย ผมว่าน่าเป็นห่วง
อืม
อืม
ในความคิดผมนะผมคิดว่าในประเทศอีก 2-3 ปีเราจะเข้าอาเซียนอย่างที่พูดกัน
ค่ะ
ค่ะ
ผมว่าหลายประเทศในอาเซียนเนี่ยเขามีนโยบายชัดเจนนะครับเช่นไม่ใช่บอกว่าแต่ละมหาวิทยาลัยคุณก็ไปหาทางเอาเอง
ค่ะ ค่ะ
ให้เด็กสนใจการเกษตรคงไม่ใช่อย่างนั้นมั้ง
ค่ะ
อืม
อืม
รัฐบาลน่าจะต้องมีนโยบายเลย
ค่ะ
ตกลงทางด้านสังคมเนี่ยเราต้องการเยอะไหมผมไม่ได้หมายความว่าไม่สำคัญนะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจให้ดีเดี๋ยวจะหาว่าผมเน้นทางด้านนี้แล้วนั่นบอกไม่สำคัญสำคัญทุกสาขา
อ่าค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่เราต้องการอะไร รัฐบาลน่าจะต้องเน้นต้องการอะไร ทางด้านนี้ไม่มากนักนะจำนวนเท่านี้
ค่ะ
ผมคิดว่าหลายประเทศเขาระบุไปเลยด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ระบุมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนี้ผลิตอย่างนี้นะจำนวนเท่านี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ support ด้วยเงินงบประมาณนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ให้พวกผมมารับกันเอง
เก็บหน่วยกิตเอาเองพัฒนาเอาเอง
คือขณะนี้ผมคิดว่า มันปล่อยฟรีไงขณะนี้ปล่อยฟรีเมื่อกี้มีตัวเลขเด็กซิ่ว
ค่ะ
อืม
เด็กซิ่วนี่หมายความว่าท่านเสียเปล่าเลยนะเรียนมา
ก็เป็นคณะทันตแพทย์
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยเสียเปล่า
ปีหนึ่ง
ค่ะซึ่งจริงๆก็มีตัวเลขที่น่าตกใจว่าบางครั้งเนี่ยนักเรียนน้องๆที่สอบเข้ามาในคณะเกษตรหลายๆคนบอกว่าก็ติดแล้วก็เรียนไปก่อนแต่ก็
ค่ะ
ครับ
ยังไม่ใช่คณะที่ต้องการ
นั่นนะครับนะ
มีตัวเลขไหมคะว่าในแต่ละปีเนี่ยมีซิ่วไปเยอะไหม
ผมคงไม่ได้เอามาคราวนี้นะ <laughs> จะพูดเรื่องคนสมัครความนิยมอะไรเท่านั้นก่อนแต่ว่ามีตัวเลขพอสมควรเยอะพอสมควรซึ่งผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับโอเคเรามีเสรีภาพเราปล่อยเสรีภาพว่า
ค่ะ ค่ะ
เด็กที่ไม่ได้คณะตามที่ต้องการก็สอบใหม่ได้
ค่ะ
ผมว่าเหมือนกับ ราคาของแพงเนี่ย
ค่ะ
เขาคงไม่ปล่อยเสรีตลอดมั้งถึงเวลาถ้ามันแพงเกินเหตุก็ต้องแทรกแซงมั้ง
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลน่าจะแทรกแซงนะผมว่า
ค่ะ
ก็ถึงจุดแล้วผมว่านะครับ
ค่ะ
สาขาการเกษตรนี่ผมว่าลองให้รัฐบาลเช็คดูเลย ว่า จบออกไปกระทรวงศึกษาน่าจะเช็คดูได้เลย
ค่ะ
จบบัณฑิตที่จบออกไปเนี่ย follow ดูที่
ค่ะค่ะเรา